นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอเคารพต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอเคารพต่อพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอเคารพต่อพระสงฆ์สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งใจทำสมาธิแผ่เมตตาไปฟังพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดู พระพุทธเจ้าสร้างพระบารมีนาน เสียสงไขยกำไรแสนกัป เมื่อมาตรัสเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปฏิบัติหกปีจึงเข้าถึงธรรม อันนี้ก็ยากอยู่ แล้วเราท่านทั้งหลาย จะให้เข้าถึงธรรมง่ายๆนั้นก็ยากนักหนา การที่ จะเข้าถึงธรรม จะต้องมีจิตใจจดจ่อพิจารณา เขาเรียกว่าเอาใจฝักใฝ่ไม่วางธุระ ทำให้ญาณเกิดอย่างเดียว ทำให้ติดต่อกันเป็นลูกโซ่ อันนั้นจึงจะเข้าถึงสภาวะธรรมที่ พ้นโลกอย่างแน่นอน ก่อนที่จะถึงตรงนั้นเราต้องมีสติอยู่เสมอ จะทำอะไร การกระทำนั้นๆ ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีอดีตมีปัจจุบันมีอนาคตทั้งนั้นอันนี้เขาเรียกว่าวิจารณ์ รูปธรรมทั้งหลายที่เราเห็น ให้พิจารณาว่าเป็นวัตถุโดยปริยายทั้งหมดนะอะไรก็เป็นวัตถุทั้งนั้นเป็นของที่ไม่จริงทั้งนั้น จริงๆก็คือความว่างเปล่า พิจารณาอย่างนั้นน่ะ แล้วมีสติมีจิตใจจดจ่อเขาเรียกว่ามีการปัดรับปัดส่งอยู่ทุกขณะเลยที่จะทำอะไร จะบริโภคอะไรก็เป็นปัดรับ พิจารณา พิจารณาสิ่งเหล่านั้นนั้นเสร็จแล้วก็ปัดส่ง ตั้งแม้แต่ตั้งทานน้ำทุกสิ่งทุกอย่างนะก็จะหมดทุกอย่างอ่ะมันแล้วสติมันก็จะได้ไม่เผลอมีการระลึกอยู่เรื่อยติดต่อ แล้วเวลาออกเดินกันทำอะไรก็แล้วแต่ก็พิจารณาเป็นพระกรรมฐานน่ะเนี่ยเดินก็พิจารณาลม ถ้าไม่มีลมแล้วเราจะเดินได้ยังไงพิจารณาให้เห็นธาตุถ้าไม่เห็นธาตุก็ไม่เห็นธรรม ถ้าไม่เห็นธรรมก็ไม่เห็นทุกข์เพราะฉะนั้น ต้องให้ติดต่อแล้วก็มีอดีตมีปัจจุบันมีอนาคตเสร็จแล้วก็เรียกว่าปัดส่งปัดส่ง ถ้าไม่มีบรรลับประสงค์สติก็เผลอเผลอไผก็บริโภคอะไรก็ไม่ได้พิจารณา ปัจเจเวกนะว่าเราบริโภค อะไรก็แล้วแต่ไม่ทันพิจารณาในวันนี้ที่เขาเรียกปัดส่งเนี่ยก็ การที่ เราจะหยิบอะไรมาทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่จีวรที่เอามาห่มก็ต้องพิจารณาปัจเจเวกข้อจีวรังนะให้เป็นธาตุวัตถุธาตุต่อธาตุ สกปรกต้องซักก็เพราะว่ากายเน่าเป็นมหาภูตรูป มีขี้เหงื่อขี้ไคลอันนั้นก็ ให้เห็นทุกตัวนี้แล้วสุดท้ายก็ต้องแตกกระจายไปเป็นธาตุเดิมทั้งหมด เราเอามาจากไหนก็ไปที่นั่นหมด มาจากดินก็ไปสู่ดินหมดอะไรก็แล้วแต่ที่บริโภค ถ้ามีจิตใจอยู่อย่างนี้อยู่เรื่อยๆธรรมก็ต้องเกิดเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นวัตถุเป็นของไม่จริงทั้งหมด จริงๆคือความว่างเปล่าแล้วญาณอันนั้นก็ เกิดมาก็ พิจารณาเหมือนกันอีกแล้วแหละธรรมที่เกิดขึ้นมาเฉพาะหน้าสัจวญาณ ก็ไม่เที่ยงทั้งหมดเป็นอนัตตา ทำจนเข้าไปหาความว่างเปล่าก็ได้อรูปฌานนั่นแหละจึงจะว่างเปล่า ว่างก็ยังมีแค่เพียงเงา ยังไม่ว่างแท้ ต้องลงสู่กระแสนั่นแหละจึงจะเรียกว่า เป็นอมตะได้ ถ้าเรามีใจฝักใฝ่จดจ่อก็เรียกมีโยนิโสมนสิการพิจารณา ทำโดยแยบคาย ทำแยบคายทำยังไงก็ อะไรก็แล้วแต่ที่เราจะบริโภคนั่นนะ มันจริงแต่มันไม่จริงถ้าจริงๆก็คือความว่างเปล่านั่นแหละ แล้วก็ไม่ติดในรูปรสโผฏฐัพพะสิ่งเหล่านั้นไม่ติดไม่ติดธรรมก็ต้องเกิดนะยังไงก็ต้องเกิดเพราะว่าจะหนีไปความจริงไปไม่ได้ ไม่มีอะไรรูปธรรมมามาสัมผัสก็ ปฏิบัติไม่ได้ ต้องมีอย่างแน่นอน ที่แรกไม่มีอะไรก็ดูลมหายใจนั่นแหละอัสสาสะปัสสาสะ ไหลเข้าไหลออกไหลเข้ายาวไหลออกสั้นหรือไหลยาวให้สั้น จะนอนก็เหมือนกันดูลมหายใจดูว่าจะหลับไปเมื่อไหร่ ถ้าพิจารณาติดต่ออย่างนี้ ทำต้องเกิด ยังไงก็ต้องเกิดเพราะว่ามีใจฝักใฝ่ เพราะว่าจะโกหกกันไม่ได้เพราะมัน ก็มีธรรมก็มีอยู่แล้วรูปธรรมก็มีอยู่แล้วอะไรก็มีแล้วที่มาสัมผัสเป็นอนิจจังแล้วก็ดับไปหมดอะไรก็ดับหายไปหมดจะให้มีก็ไม่มีเพราะมันไม่เที่ยง ทุกข์บังคับไม่ได้ สุดท้ายก็เป็นอนัตตาไม่เป็นของว่างเปล่า เจออะไรที่ดีได้ไปติดอยู่ก็เลยหลงในรูปธรรมนั้นๆธรรมก็ไม่เจริญ วางหมดต้องวางในหมด ภาระไม่มี ทำแท้ๆนะไม่มีภาระ วางหมดเลยว่าง ผ่องใส อยู่ในสมาบัตินั้นๆก็ผ่องใส ว่าง อยู่แต่ส่วนก็ไม่มีวิตกวิจาร นั่นก็เป็นทัศนะวิปัสสนาเทียบเคียงอะไรที่มากระทบกระทั่ง เป็นตาหมด ความจริงทั้งหลายที่มันไม่จริงแต่จริงๆคือความว่างเปล่าไม่มีอะไรว่างเปล่าทั้งนั้น เราจะเห็นอะไรก็แล้วแต่จะได้อะไรก็แล้วแต่ เป็นอนิจจังไม่เที่ยงเป็นทุกข์สุดท้ายก็เป็นอนัตตาเป็นของว่างเปล่า ไปหมด ตามอายุไข ท่ามกลางสุดท้ายก็ปิดฉาก ดับมาไปดูที่ภาชนะดินเนี่ยนะใส่โลงแล้วก็ไปเผา เป็นขี้เถ้า พิญญานี้ก็จนจนแล้วที่จะมากระทบตัวนี้ก็รู้อ่ะอันนั้นรูปธรรม เป็นเหมือนกันหมด อะไรก็แล้วแต่เหมือนกันหมด แล้วเวทนาเนี่ยถ้าจับเวทนาได้ก็ ก็เจอเนี่ยเวทนามันจองจำอยู่ทุกอริยบท ไม่รู้ตัณหาก็เกิดเนี่ยเมื่อตัณหาเกิดแล้วมันก็เป็นอุปาทาน เป็นอุปาทานก็มีภพมีชาติก็มีชราจะมุตโตเกิดแก่เจ็บตายอยู่เงี้ยไม่มีการสิ้นสุด ต้องเอาให้หยุด ไม่เท่ากันทุกสิ่งทุกอย่างมีบุญอะไรก็จะไม่เท่ากันแต่ต้องมีการพิจารณาติดต่อไว้เรื่อยๆให้ญาณเกิดให้ได้ถ้าญาณเกิดก็การหลงก็จะไม่ค่อยมีแล้ว มีสติหน่อย ต่อไปไม่มีขันธ์ห้าไม่มีเออรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่มีเข้า อยู่ในว่างผ่องใส แต่อยากรู้ก็รู้ ไม่ใช่คนตายอยากรู้ก็รู้ ถ้าไม่นับเรื่องในปัจจุบันก็สบายเพราะไม่มีขันธ์ห้า เวทนาไม่มีสัญญาไม่มี อยู่อย่างสบายสบาย ไม่หลง อยู่ในปัจจัยสี่ก็สบายแล้วไม่ต้องไปเอาอะไร ถ้าไปหลงเอาไอ้โน่นไอ้นี่ก็ประกอบก็ได้ไม่ ทำก็ไม่เกิด ผ้าสามผืนที่อยู่อาศัยก็อยู่ได้อาหารการกินก็แค่นั้นกินเท่าไหร่ก็ต้องตาย ไม่มีใครอยู่ได้ รุ่นพ่อก็รุ่นแม่ก็ไปหมดเกลี้ยง เกิดใหม่ ตายอย่างเดิมไม่มีอะไร ไม่มีญาณเกิดขึ้นมันไม่มีตัวระลึก ไม่มีตัวระลึกมันก็เผลอเรื่อยเผลอนั่นก็ไปตามอารมณ์ต่างๆ ถ้ามีญาณเกิดขึ้นมีตัวระลึกเกิดขึ้นเฉพาะหน้า ยกจิตก็มียกจิตก็มียกจิตก็มีต่อไปก็ ติดต่อเป็นลูกโซ่ เมื่อเป็นลูกโซ่ได้ตอนนี้ก็ สบายแล้วจะดูตรงไหนก็ง่ายหมดเพราะว่าไม่ต้องไป ซ้ำซาก รู้แล้วก็เท่านั้นมันเป็นอนัตตาหมด ผมเนี่ยตัดออกไปแล้วมันก็เป็นดินอยู่นะไม่งอกอ่ะแต่มันอยู่รวมกันนี้มันงอกได้ เห็นอย่างเดียวเนี่ยเห็นดินก็เห็นน้ำเห็นลมเห็นไฟหมดถ้าเห็นลมก็เห็นดินเห็นน้ำเห็นไฟหมดเห็นอย่างก็เห็นหมดนะ ถ้าไม่เห็นก็ไม่เห็นทั้งหมดนะ ถ้าเห็นหมดตอนนี้ก็ จิตก็สงบอ่ะ มีปิติบ่อยๆก็จิตก็เป็นสุขอ่ะ วิตกวิจารปิติสุข มีญาณก็ประคองไว้ตั้งไว้ทำให้มากละเอียดสุดละเอียดไปเรื่อยๆ จิตอาศัยอยู่ในกายเนี่ยกายไม่ได้ตามปรารถนาของใครเองไม่ได้ตามปรารถนาจะทำไงก็ไม่ได้ตามปรารถนา แพ้ทุกอย่าง แพ้ความแก่ความเจ็บแล้วก็ตาย ชนะไม่มีในเก่งขนาดไหนก็แพ้ตรงนั้น แต่ ญาณไม่เกิดก็ต้องกลับมาอีก ละโลกไม่ได้ก็ต้องกลับมาอีกกลับมาก็เป็นอย่างเงี้ย ปฏิจจสมุปบาท พิจารณาให้แจ้ง เจอเวทนา จองจำอยู่ทุกอิริยาบถก็เจอตัณหาทันที สุขตัณหาทุกขตัณหา ตัณหาเกิดบ่อยบ่อยก็เป็นอุปาทานแล้วตอนนี้ก็ลืมลืมหมดทุกอย่าง ติดว่าเราว่าเขา ว่าของเราของเขาไม่มีของเราไม่มีของเขาไม่มีของใครเป็นของกลางๆตรงนี้เป็นของกลางๆที่ไม่กลางก็เป็นสมมุติเมื่อสมมุติแล้วก็ตอนนี้ก็หลงในสมมุติก็มีลบลาฆ่าฟันฆ่ากันอันนี้ก็เป็นธรรมดา ถ้าเป็นวิปัสสนาแล้วก็พิจารณาเงี้ยไม่มีอะไรละเป็นทัศนะ เป็นชาตินั้นชาตินี้ชาตินั้นชาตินี้ มีแต่ตายทุกวันแล้วตอนนี้สามสิบสี่สิบตายทุกวันละ กดสวิตช์ ระเบิด เอาระเบิดไปผู้หญิงเมื่อฆ่าตัวไปก็ตายเนี่ยอิหร่านอิรักอะไรก็เหมือนกัน ภาคใต้ก็เหมือนกัน ญาณเกิดขึ้นก็มีเครื่องเดินทางไกลตอนนี้เดินทางไกลแล้ว ไม่ได้อยู่ที่นะ ไปแต่ส่วนนั่งคูบัลลังก์ไป ถ้าหลีกออกได้หลีกยังไม่ได้ก็ต้องทำให้ละเอียด เข้าสมาบัติไม่ได้ก็ออกไปไม่ได้ ฌานไปไม่ได้ละ แต่องค์ฌานโลกิยะนี่ไปไม่ได้ ทำอะไรก็ได้อธิษฐานแต่มัน ขลัง หลีกออกยังไม่ได้ ทำสูงสูงสังขาร อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ ทิ้งทิ้ง ทิ้งมันบ่อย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 มันก็ หมด หมดฤทธิ์ หมด หมดการเจริญอะไรเดินไม่สะดวกหมด ท่อเลือดอะไรตกตันหมดอาหารอะไรไม่ก็อะไรมันก็เพราะว่า ทิ้งมัน สงบกายสงบใจ สมาธิขั้น เข้าสมาบัติได้ เหมือนกับไฟไม่มีเปลวหรือแต่ถ่าน ที่เท่ากลบ ไม่เห็นถ้าลมไม่พัดก็ไม่เห็นไฟแดง นั่นจิตก็สงบ ไม่ใจเบาหมดละเอียดหมดเบา ไม่มีความรู้สึก อยากมากก็ไม่ได้ก็ปฏิปทา ทำไปบ้าง รักษาศีลให้ดีอย่างเดียวแล้วก็ตอนนั้นมันมีอะไร ทำจะเกิดเกิดขึ้นเผลอๆนะปิติ ปิติสมนัตดีใจ พอมีเป็นองค์ฌานแล้วทีนี้ถึงจะนั่งได้จะนั่งนานเท่าไหร่ก็อธิษฐานเอา อธิษฐานได้ ได้ขันติได้วิริยะได้สัจจะได้อธิษฐานได้หลายอย่าง เอาชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงก็แล้วแต่ ไปเรื่อยๆถ้าเข้าสมาบัติได้ก็ อนาคามี อธิษฐานได้ละ จะนอนจะนั่งจะเดินก็รู้อยู่เรื่อยไปนะมานี่ไปนั่นมานี่ แต่ไปไหนก็แล้วแต่ ร่างกายจะต้องแตะเนี่ย ยังไงนั่นน่ะเดี๋ยวเดินก็โผล่เข้ามาก็ ใจดีเลย มานั่งใหม่ นี่ก็มีการติดต่อละ นึกก็มีนึกก็มีใช้ได้ที่แรกมันยาก ข้อวัดโอวาทการปฏิบัติ มาในพระปฏิโมกข์สองร้อยยี่สิบเจ็ดนอกพระปฏิโมกข์ยังมีอีก เพราะฉะนั้นการศึกษาจะต้องศึกษาให้ละเอียด เมื่อละเอียดแล้วจึงจะปฏิบัติได้ เมื่อปฏิบัติได้แล้วตอนนี้ก็ไม่ต้องศึกษาอะไร ก็เหลือกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอยู่ในกรรมบทสิบ ระวังวาจาเรียบร้อยกายเรียบร้อยใจเรียบร้อยนี่ก็มีศีลสมาธิปัญญาก็เป็นอุกฤษ ท่านนี้ก็ไม่เสียเวลาถ้าได้อย่างนี้ ก่อนที่จะถึงตรงนี้เราจะต้องศึกษา ที่มาในพระปฏิโมกข์นี้มีเท่านี้เท่านี้ที่นอกพระปฏิโมกข์ยังมีอีก เอาให้ละเอียดเมื่อละเอียดแล้วสติมันก็ระวังเมื่อระวังแล้วพอธรรมเกิดขึ้นตอนนี้มีตัวระลึก เมื่อมีตัวระลึกแล้วอันนี้จะทำอะไรก็เพราะว่าเครื่องมันติดเครื่องติดแล้วตอนนี้ เปรียบเทียบ เครื่องติดแล้วก็มี ยัดเกียร์ได้ ยัดเกียร์ได้หมายความว่ายกจิตขึ้นเต็มที่ประคองไว้ตั้งไว้ทำให้มากละเอียดสุดละเอียดอย่างนี้ ก็แล้วแต่ เมื่อยังเป็นโลกิยะอยู่ เป็นเอกัคตาหนึ่ง ดอกบัวก็ตูมเต็มที่ขึ้นเสมอน้ำต่อไปดอกบัวบานสมาธิก็รวมทั่วอันนี้ก็ใช้ได้อันนี้ก็จึงจะเข้าสมาบัติได้ ถ้ายังไม่ถึงตรงนี้ก็ได้ฌานก็ ใช้ได้ ก็พ้นกามาวจรไปสู่พรหมโลก สิบหกชั้นตั้งแต่พรหมปริสัทธาถ้ามีปิติมั่งมีสุขมั่งมีนู่นก็พรหมกายิกาอันนี้ ถ้าปฏิบัติ คำว่า เราให้ถูกต้องก็จะพิจารณากองสังขารที่มีวิญญาณครองและไม่มีวิญญาณครอง ที่ไม่มีวิญญาณครองก็เป็นวัตถุโดยวิญญาณที่มีวิญญาณครองก็เป็นกรรมคือการกระทำอกุศลกรรมและกุศลกรรมอันนี้นำไปเกิดได้นำมาเกิด อันนี้ก็เป็นของธรรมดา มีสังขารโลกกับสังขารธรรมสังขารโลกก็มีดินน้ำลมไฟอากาศธาตุ ทั้งสี่นี้เป็นมหาภูตรูปสังขารธรรมก็มีกุศลและอกุศล เมื่อรู้จักกุศลและอกุศลนี่ต่อไปก็ กุศลก็รู้ที่สุดอกุศลก็รู้ที่สุดจึงหมดที่สุดเมื่อหมดที่สุดก็ไม่ต้องทำ เลิกทำและอันนี้ก็พ้นกามาวจรพ้นรูปภพอรูปภพพ้นวัฏฏะพ้นวนสามกามภพรูปภพอรูปภพอันนี้ก็สบายสุดๆแล้ว คนเรา เป็นของธรรมดาเพราะว่าต้องทำเองไม่มีใครทำให้ แล้วการกระทำ ครั้งแรกที่กรรมนำมาเกิดอันนี้ก็ต้องระลึกถึงบิดามารดาทั้งสองพระองค์เพราะว่ากรรมเป็นพวกพ้องกรรมเป็นเผ่าพันธุ์กรรมนำมาเกิดมารดาเป็นผู้คลอดแล้วมารดาเป็นผู้ก่อ ตัวเป็นกลาบเราท่านมีมารดาเป็นผู้สร้าง อันนี้ก็เป็นธรรมดา ถ้ารู้ตรงนี้ก็ อันนี้ก็เกิดตามพุทธเจ้าเกิดตามพุทธเจ้าก็ได้พบญาณอันนี้ไม่ต้องมีใครเบ่งเราเบ่งของเราเอง อันนี้ก็เป็นลูกพระสัพพัญญูรู้ซึ่งธรรมทั้งปวงอันนี้ไม่ไหว้ใครแล้วเลิกไหว้ไหว้แต่ตระกูลเดียวกัน เออเมื่อรู้จากตรงนี้มันมีสองขั้นตอนเออ อีกขั้นตอนนี้เลิกไหว้ละไม่ไหว้ใครละไหว้แต่ตระกูลเดียวกันเคารพกันตามภาษาการ เพราะว่า พระเจ้าบอกว่าเมื่อตอนที่จะไปปลงอายุสังขารบอกว่า ให้พระนนท์ไปประกาศสงฆ์ที่อยู่ในกรุงราชคฤห์ทั้งหมดให้มาประชุมพร้อมกันพระองค์จะไปปลงสังขารที่ปาวานเจดีย์ ภิกษุทั้งหลายเธอจึงหมั่นประชุมกันเนืองนิตพร้อมเพรียงกันประชุมเคารพในสิกขาบทบัญญัติยำเกรงภิกษุผู้เป็นสังฆเถระสังฆบิดรไม่ยอมตนให้ตกไปอยู่ภายใต้อำนาจแห่งตัณหาไม่ปรารถนาลามกไม่คบมิตรเลวไม่หยุดความเพียรพยายามบรรลุ ธรรมสูงสูงขึ้นไปเสียจากนั้นพวกเธอจะหาความเสื่อมไม่ได้เลย คำว่า ไม่คบมิตรเลวนี่ก็ไม่คบใครก็ไม่คบจิตที่มันเป็นสังขารที่มันมาบำรุงปรุงแต่งในนั้นเขาเรียกว่ามิตรเลวคนผาลนี่นั้นไม่เอาไอ้ที่ที่อื่นไม่ใช่ อย่างที่อื่น อันนั้นเขาเรียกว่ารูปธรรมทั้งหมดที่นำมาเกิด เราท่านทั้งหลายที่นั่งนี้ถ้าเห็นใครเขาไม่รู้สิ่งใดไม่ถูกเราก็แผ่เมตตาไปให้เพราะบุญกุศลที่เรารู้แล้วให้ถึงเขารู้เหมือนเราด้วยเถิดอันนี้ก็เป็นบารมีของตัวสูงแล้วก็จะมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเกิดขึ้น เขาเรียกว่าฌานอันนี้ไปพรหมละเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามีสี่หน้าที่เขาทำไว้นะพรหมสี่หน้าอันนี้ก็ได้ฌาน อันนี้ก็บุญก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆการที่มีบุญจริงๆนั้นไม่ต้องทำอะไรเลย กินแล้วก็นอนแล้วก็นั่งแล้วก็เดินหิวก็กินอยากไม่กิน ต้องนึกว่าที่เราทำได้อย่างนี้ก็เพราะว่าอดีตที่เราแล้วแล้วมาเราได้ลงทุนไปแล้วอามิสบูชาในลงทุนมามากมาย มาถึงปฏิบัติบูชาก็ไม่ต้องลงทุน ญาติโยมก็เช่นกันมาถึงปฏิบัติบูชาก็ไม่ต้องลงทุนว่าต่อไปมีญาณเกิดขึ้นเขาก็ไม่เรียก อุบาสกอุบาสิกาเขาเรียกโสดาก็โสดาหมดสกิทาก็สกิทาหมดอนาคาเนี่ยเขาสี่คู่ แปดบุรุษอันนี้เขาไม่เขาไม่เรียกคนนั้นคนนี้แล้ว ยกอะไรมาเหมือนกันหมด จะเอาอะไรมาเหมือนกันหมดการเถียงกันไม่มีแล้วเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นทางสายเอกจะเหมือนกันหมด ขึ้นทางสายเอกก็จะต้องดูกายในกายเมื่อเจอกายในกายก็จะได้สักกายทิฏฐิโสดาปัตติมรรคอันนี้จะเหมือนกันหมดเลยตัณหาไม่มีที่เกาะจะไปรักคนโน้นไปชังคนนี้เพราะเหมือนกันเป็นวัตถุโดยปริยายไปถึงขั้นตรงนี้ก็อันนี้ก็ อนุเคราะห์เขาได้ทั่วไปหมดอ่ะเพราะว่านายกอะไรขึ้นมาก็ เป็นสุปฏิปันโนแล้วไหวตัวเองได้เห็นทางเดินของพระเจ้าน้ำหล่อเลี้ยงหัวใจก็ใส ตรงนี้ อันนี้ก็ราคะโทสะกลัวหมดหมอก จิตแปดสิบเก้าดวงกลัวหมดแล้วไม่มีแล้วนี่ก็เหลือดวงเดียว คนเรา ให้นึกอยู่เสมอว่ากุศลนำมาเกิดเมื่อกุศลนำมาเกิดเมื่อออกเนกขัมมะแล้วตอนนี้เป็นลูกพระสัพพัญญูแล้ว อันนี้ก็มีสามอย่าง บวชหยาบบวชกลางบวชอุกฤษ ถ้าอุปนิสัยส่งมาจนถึงขั้นอุกฤษก็ได้ปฏิบัติบูชา ถ้าไม่ถึงตัวนี้ก็ต้องศึกไปนั้นก็เป็นกลางๆถ้าปฏิบัติอยู่หยาบก็หยาบมีสามอย่างสามอย่างทั้งหมดสาวกต้องบารมีสามสิบทัศทั้งหมดตั้งแต่ทานบารมีนะ ไม่รู้ละถ้าเราไม่ปรารถนาสูงสูงก็ต้องสามสิบทัศเป็นเปี่ยมเมื่อถึงมีศีลสมาธิปัญญาก็เป็นอุกฤษแต่นี้ก็เหลือสิบทัศ อันนี้ก็อยู่สติปัฏฐานสี่สมปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริมัคมีองค์แปด อันนี้ก็ อยู่ในเบื้องบนแล้วศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะอันนี้ขั้นสูงอันนี้ เราพูดแล้วแต่ถึงตรงนี้ก็ไม่ต้องพูดแล้วอันนี้พูดในธรรมมันนั้นนั้นนั้น ต้องทำ ถ้าทำแล้วจะไม่เสียเวลา อุปนิสัยที่ส่งมาเมื่ออดีตชาติก็ให้มาทำ แล้วเมื่อทำเมื่อไหร่รู้เหตุ รู้เหตุก็สิ้นเหตุ รู้ปัจจัยก็สิ้นปัจจัยสิ้นเหตุสิ้นปัจจัยก็ไม่ต้องมาอีกแล้ว ไม่เสียเวลาทำทั้งหลายแต่เหตุเมื่อสิ้นเหตุเหล่านั้นก็ดับทุกข์ได้หมดไม่มีทุกข์ไม่มีแต่ยังไม่เจอตรงนั้นก็มีแต่ทุกข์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 โทมนัสสุปายาสานี่นะอปิเยสัมปโยโคทุกโขปิเยวิปโยโคทุกโขสองคำนี่เป็นข้อพิสูจน์ ถ้าทำถึงถึงขั้นสงบแล้วก็ อะไรจะพังจะเสียหายก็ ไม่เดือดร้อนนะจิตก็สงบเฉย อะไรจะพัดพรากจากไปของรักของใคร่ก็เงียบหายหมดแล้ว อปิเยหิวิปโยโคทุกโขเนี่ยความประสบกับสิ่ง ไม่เป็นที่รัก ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็ไม่เป็นทุกข์ตรงนี้ไม่เป็นทุกข์อ่ะนั่นเข้าถึงมรรคที่แก่เต็มที่นะจะส่งคืนที่ท่านนี้ส่งคืน นี่นะเอตังสันตังเอตังปณีตังยติตังสัพสังขาลสะมโถตภูปธิปฏินิสโคตัณหักขโยวิลาโควิลาคะนิโรโทรู้แจ้งแล้วก็ส่งคืน อะไรๆที่เราติดส่งคืนหมด ราคะโทสะสองตัวนี้หายก็เกลี้ยง โลกนี้ก็ว่างเปล่าสิ่งเกิดสิ่งนั้นก็ดับสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็ดับความจริงทั้งหลายมันไม่จริงถ้าจริงๆคือความว่างเปล่าเหมือนโรงแรม อันนี้เป็นของธรรมดาเลย ไม่มีใครจะเถียงได้เลยของพระเจ้า มาอ้อเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละ จึงจะรู้ว่าอ้ออ้อรู้ละ แต่ก่อนจะอ้อนี่ต้องได้พบญาณที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้พบที่ใต้ร่มโพธิ์นั่นแหละ อเนกชาติสังสารังสันทาวิสังเนี่ยเมื่อเรายังไม่พบญาณ ได้แล่นท่องเที่ยวไปทั้งสารเป็นอเนกชาติไม่นับไม่ถ้วน เมื่อพบญาณก็หยุดขับมารไปก่อนพระอาทิตย์ตกดิน ชนะ ในพระธรรมในคัมภีร์มีเจ็ดขัด ถ้าคนมีบุญเนี่ยมันสบายเหลือเกิน สบายยังไงสบายที่ว่าไม่ต้องมา ไม่ต้องมีภาระคนที่ไม่มีภาระเนี่ยสบายจริงๆ เหลือภาระแต่อาหารอย่างเดียวนะครับซักจีวร แล้วก็ที่อยู่อาศัยยารักษาโรคก็ตามมีทำได้ ถ้ามีธรรมแล้วอยู่ในธรรมนั้นก็ ไม่มีเวทนาไม่มีขันธ์ห้าไม่มี ก้นกับพื้นก็เท่าๆกันหมดไม่มีตัวไม่มีตนว่างเหมือนอากาศ ที่นั่นก็ ทันธาพิญญังศูนย์นั่นแหละ เริ่มต้นก็ รูปศูนย์หน้าตาศูนย์ เสียงศูนย์หูศูนย์ศูนย์หมดเบาหมดไม่รับอารมณ์ ถ้าขั้นสูงก็คว้าพายยังไม่ได้ยินเลย ไม่ได้ยินในนั้นเข้าสัญญาเวทะวิตานิโรธมาบัติแต่เราทำไม่ได้ พูดดับ มันไม่ใช่ง่ายๆยาก ต้องอนาคามีเนี่ยจะเข้าได้ ยังไม่ถึงอนาคามีเข้าไม่ได้ เขาได้นิดๆหน่อยๆทำไมจะได้ทุกนานๆก็พอแล้วเออตรงนั้นเอาละ ตอนนี้